สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการสมัชชาประเทศไทยนะคะขณะนี้เรากำลังได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะจากท่านรองศาสตราจารย์ดรหม่อมราชวงศ์อคินรพีพัฒน์ค่ะเรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตวัฒนธรรมไทยประเด็นตอนนี้ของเราก็ค้างอยู่ที่ว่าค่านิยมที่ขัดกันระหว่างค่านิยมสมัยใหม่กับค่านิยมของไทยอะค่ะ
ครับคือผมพูดกันคือ คือการที่ของมันมาขายมากเนี่ยนะฮะแล้วคนของที่ไม่จำเป็นมันกลายเป็นของจำเป็นทั้งนั้นนะฮะพูดจริงๆแล้วค่อยๆดูแต่ละอย่างมันก็จำเป็นมาเรื่อยๆนะชาวบ้านเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์จนกระทั่งถึง
ครับ ครับ
ทีวีแล้วถึงกระทั่งข้างตู้เย็นแล้วนะฮะทุกอย่างของที่ไม่เคยจำเป็น
ครับ เดี๋ยวนี้มือถือแล้วครับอาจารย์ครับ
ของชวนเลย ฮะมือถือด้วยฮะใช่มือถือสำคัญที่สุดใช่จะใช้กันเต็มหมดเลยกลายเป็นของที่จำเป็นไอ้การใช้เงินเงินมัน
ครับ ครับ
เงินตรานะฮะมันมีความสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
เพราะเงินตรามีความสำคัญมากๆแล้วมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่า เครื่องกำหนด ว่าใครสถานภาพสูงต่ำเรื่องสถานภาพสูงต่ำนี่สำคัญมากนะฮะใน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 สังคม
ค่ะ
ครับ
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเลยผมว่าอินโดนีเซียก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ไทยก็เหมือนกัน เมื่อก่อนนี้เราถือว่าคุณธรรมเนี่ยเป็นของสำคัญ เห็นไหมเรานับถือคนเราเราไหว้คนเพราะว่ามีคุณธรรม
ครับ
แต่ว่ามันเปลี่ยนไป ผมนะประสบการณ์ผมเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อย กว่าๆนี่เหมือนกัน แน่นอนตอนนั้นผมทำงานอยู่กองคดีศาลแขวง เป็น เป็นผู้ว่าคดีศาลแขวงวันหนึ่งมี คนจีน เศรษฐีจีน เดินเข้ามาบอกจะหาจะมาหา
ครับ
มาหาหัวหน้ากอง ตำรวจเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นนะตำรวจได้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเลย
อืม
คือกลุ่มนั้นเนี่ยจะยกมือไหว้ คนจีนเศรษฐีจีนคนนั้นน่ะนอบน้อมเลยแต่อีกกลุ่มหนึ่งถอยหลังออกมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
พูดกัน กูจะไหว้มันดีไหมวะ
อ๋อ
มันรวยรวยมหาศาลแต่มันเลวชิบหายเลย
อ๋อ
มันเลวระยำเลยเขาบอกงั้น
ค่ะ
ครับ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วเขาลังเลทันทีเลยฮะว่าเขาเขาจะทำไงเห็นไหม
ครับ
ว่าเราจะไหว้คนที่มีเงินมากๆร่ำรวยหรือว่าเราจะไหว้คนที่มีคุณธรรมแต่เราไม่ไหว้คนที่มี เห็นไหม
ค่ะ
มันกำหนด
เอ๊ะ
มันต่างกันเลย
แล้ว
สองอย่างมันต่างกัน
ปัจจุบันนี้คนที่ลังเลนี่จะยังเหลืออยู่ไหมคะ
ผมคิดว่ายังมี
ค่ะ
ยังมีเยอะอยู่นะฮะมันมีฮะมีฮะ ยังมีครับเนี่ยที่ผมคิดว่าเวลานี้ที่แตกแยกกันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอันนี้ด้วยคือว่ามันไม่เหมือนกันคือ
อืม
ค่ะ
คนหนึ่งถ้าหากเบอร์นี่ก็ค่านิยมแบบสมัยใหม่เลยนะเงินสำคัญที่สุด
อืม ครับ
ไปพวกกลุ่มหนึ่งอีกพวกหนึ่งไม่ใช่นะฮะยังคิดอยู่ว่าเออเราต้องทำความดีเราต้องคุณธรรมมันมาสำคัญ
ค่ะ
มันยังสำคัญมากๆอยู่
อืม ครับ
เห็นไหมฮะ
ทำไมทำไมมันถึงเกิดความคิดที่ต่างกันเป็นสองซีกอย่างนี้ล่ะคะมันน่าจะอยู่ว่าสังคมเดียวกันเราน่าจะหามาตรฐานที่เห็นพ้องต้องกันว่าเอาละเราจะนับถือคุณธรรมมากกว่าเงินตราซึ่งจริงๆคิดว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่ว่ากลับมีความคิดที่แย้งในจำนวนที่มากพอสมควรเหมือนกันมันเป็นเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันเป็นผมคิดนะอันนี้เป็นความเห็นของผม ผมคิดว่าเพราะว่า ในสังคมไทยเนี่ยมันมี ของอย่างหนึ่งผมสังเกตมานานแล้ว คือเรื่อง ความคิดค่านิยมเรื่องพึ่งเนี่ย คือว่า มันมีคนที่คนนี้ก็เราคิดมาว่าการพึ่ง เราเนี่ยไม่สามารถจะก้าวหน้าได้เราเข้าทำงานก็ไม่ได้ถ้าเผื่อไม่มีคนที่เขามีอำนาจคนที่เขาร่ำรวยมาช่วยเราเราจะไม่ก้าวหน้าเลย
ครับ ครับ
เนี่ยฮะ
อ๋อเป็นระบบอุปถัมภ์ใช่ไหมคะ
ปัญหาอันนี้ ระบบอุปถัมภ์ใช่
อืม
เห็นไหมคือคนคิดเนี่ยคิดก็คิดในแง่ถึงระบบอุปถัมภ์อันนี้อยู่ในสังคมไทยมานานผมว่า
อืมต้องพาตัวเราเองเข้าไปอยู่ในเครือข่ายอุปถัมภ์ของเขาครับ
ใช่เราจะเพราะฉะนั้นในในเมื่อเห็นนี้แล้ว พวกนี้ก็จะไป ไปไปต้องไปเคารพคนที่มี ที่มีเงินตราสิครับเพราะว่าคิดว่าเขาจะได้ก็อย่างที่ผมเคยบอกก็ที่เล่าให้ฟังเล่าเล่าก็คือว่าอย่างที่ผม การเลือกตั้งเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเห็นไหมฮะ
ครับ
เลือกตั้งเนี่ยนะก็เราเลือกตั้งกันเราพูดแล้วว่าเราเลือกสสเพราะว่าเลือก เพราะว่าสสซื้อใช่ไหมฮะซื้อเสียงนะ
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เห็นไหมก็เนี่ยก็สสท่านหนึ่งอะที่เคยเล่าให้ผมฟังอะที่ขอนแก่นนะสสขอนแก่นนะบอกว่าไม่รับไม่ไม่เป็นสสที่ขอนแก่นอีกแล้วต่อไปจะมาเป็นสสที่กรุงเทพ ไม่เอาแล้วเพราะว่าเป็นสสขอนแก่นคนมาขอเงินตลอดเวลาขอไอ้โน่นขอไอ้นี่ตลอดเวลาท่านสู้ไม่ไหวแล้ว
ครับ
ค่ะ
ท่านบอกงั้นฮะ
มันเป็นเพราะว่าชาวบ้านหรือว่าประชาชนนี่คิดว่าถ้าเลือกคนรวยคนรวยจะกลับมาช่วยเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับคนรวยจะช่วยเขา
แล้วมันมันผิดไหมคะที่จะเชื่ออย่างนั้น
ฮะ คือปัญหาผมคิดว่าผิดคือผมที่ผมในกลุ่มเกษตรกรที่ผมเคยไปทำงานด้วยเหมือนกันนะเขาก็คิดอย่างนั้นนะเขาเลือกมาแบบนั้นนะแต่ว่าคนรวยเป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้นเลยเป็นเศรษฐีในพวกเขานะแล้วคิดว่าจะมาช่วยแต่มันไม่จริงหรอก
ค่ะ
ถ้าคุณคิดดู
อืม
โลกมันเปลี่ยนไปคนสมัยนี้เงินมันสำคัญด้วยกันไม่มันไม่ใช่สำคัญเฉพาะคนที่ยากจนคนที่ไปเลือกเขาไอ้คนที่ถูกเลือกมามันก็เหมือนกันมันขี้เหนียวจะตายไปเงินของมันผมไม่จ่ายหรอกเอาเงินของคนอื่นมาจ่ายถ้าเผื่อเอาได้
ครับ อืม ครับ ครับ
อืมค่ะ
เข้าใจไหมฮะแล้วก็ คิดหรือว่าเขาจะมาในเมื่อเขาจะมีเขาต้องการกำไรสูงสุดเขาหาเงินเหมือนกันเขาทำธุรกิจเขา
อืม
เขาจะเอาที่ไหนมาให้คุณเขาไม่เอามาให้คุณแต่เมื่อเขาเอามาให้คุณเนี่ยนะเขาจะต้องเอาอะไรตอบแทน
ค่ะ
อืมตกลง
อืม
ที่สำคัญมาก
ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ
ทั้งหมดใช่นะ
เพื่อที่จะเอาเงินมาอุปถัมภ์ต่อไปครับ
มันก็มาก็ใช่เลยฮะแล้วมันเห็นไหมก็อย่างนี้เหมือนกันเพราะทุจริตคอร์รัปชันจากอะไรอ่าสมมติว่าทุจริตคอร์รัปชันจากหลวง
ค่ะ
ครับ
เงินหลวงก็คือเงินภาษีอากรแล้วเงินภาษีอากรก็มาจากคนพวกเราแล้วก็คนชาวบ้านชาวบ้านอาจจะนึกว่าตัวเองไม่ได้เสียภาษีอากรนะแต่ว่าความจริงแล้วของเขาไปซื้อชิ้นหนึ่งเขาก็ต้องเสียภาษีอากรแล้วภาษีไปกับของสินค้าที่เขาซื้ออยู่แล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
ครับ
คนเขาก็จ่ายเงินภาษีก็ไอ้เงินภาษีเนี่ยก็ไปอยู่กับพวก
ค่ะ ค่ะ
ที่เวลาเขาทุจริตคอร์รัปชันมันก็ไปอยู่กับพวก
ค่ะ
ร่ำรวยแล้วไอ้พวกร่ำรวยก็เอามาแจกเขาแล้วเขาก็บอกโอ้ดีจริงนะมาแจกมาแจกผมใช่ไหม
จริงๆก็คือเงินของเขา
ครับ
มาแจกให้ผมแต่ความจริงเงินตัวเขาเองนะมากลับมาแจกเขา
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางคนเขาก็แย้งมานะคะเหมือนกับว่าเขาบอกว่าก็ยังดีกว่าไม่แจก <laughs> อันนี้ท่านว่ายังไงคะ
ผมคิดว่า คนนะถ้าเกิดคิดว่าแจกยังดีกว่าไม่แจกเขามาแจกเขาเอาเงินต้องเรามาแจกเรานี่มันมันเป็นยังไงฮะ
ค่ะ อ่า
แล้วถ้าเกิดงั้นเราเก็บเงินเราไว้ไม่ต้องไป
ครับ
แจกไว้ดีกว่าเลย
ค่ะ
ท่านอาจารย์อคินครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยการเลือกกำหนดรูปแบบการปกครองของประเทศเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นลักษณะของการนำรูปแบบที่เคยใช้จากที่อื่นแล้วก็มาอยู่ๆก็มาสวมเข้ากับสังคมไทยมันควรจะพิจารณาจากรากฐานใน ไอ้ทางวัฒนธรรมของคนในสังคมไทยก่อนนะครับแล้วค่อยออกแบบการเมืองการปกครองของเรา
ใช่ ใช่ผมคิดว่าใช่ ใช่มันน่าจะเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ทีนี้เราจะมีโอกาสทำได้อย่างนั้นเหรอครับอาจารย์ครับ
ผมคิดว่าเราอะมันเป็นปัญหาของเราเนี่ยคือเราโดนบีบ มาจากข้างนอก
ค่ะ
ครับ
คือต่างประเทศเนี่ยบีบเรามาอีกทีหนึ่งใช่ไหมว่าว่าจะต้องเป็นประชาธิปไตยก็แบบที่อเมริกันก็บีบใช่ไหม
ครับ อืม ไม่งั้นก็ถือว่าเป็นประเทศที่ยังยังด้อยพัฒนาอยู่
แล้วประชาธิปไตยของเขาก็คือว่ามีพิธีกรรมอยู่อันนึงคือเลือกตั้ง
เลือกตั้ง
เลือกตั้งเป็นพิธีกรรมของประชาธิปไตยตะวันตกความจริงชุมชนเนี่ย
ครับ
ชุมชนที่อยู่ด้วยกันชุมชนเล็กๆอย่างที่ว่าหมู่บ้านหรือว่าชุมชนที่มีเนี่ยเขาเป็นประชาธิปไตยนะแต่เขาไม่เลือกหรอกคนที่มาเป็นผู้นำก็ในสมัยโบราณเขาก็เลือกคนที่
ครับ
แก่อย่างแก่แก่วัดแก่บ้านสมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
คนที่มีคุณธรรมคนที่ดีอ่ะ
อืม
เขาเอาเข้ามาที่มีอายุมีอาวุโสมีคุณธรรมใช่ไหม
ครับ
เขาเขายกย่องขึ้นมาเองเขาไม่ต้องไป
อืม
สมัยนี้ก็เหมือนกันถ้าหากพูดว่าผู้ใหญ่บ้านที่ดีเนี่ย เราไปพบว่าผู้ใหญ่บ้านที่ดีเนี่ยเขาโดนอะไร เขาโดน ชาวบ้านบังคับเขามาให้มาให้มาเป็นนะฮะแต่ผู้ใหญ่บ้านที่เลวคือผู้ใหญ่บ้านที่ไปแจกเงินแล้วก็ให้คนมามาโหวต
ครับ อืม
ค่ะ
ลงเสียงใช่ไหมฮะ เพราะว่าชุมชนนี่อยู่ไม่ไม่อยากให้เขาไม่อยากจะแตกกันคือการ
ครับ
คือการเลือกตั้งเนี่ย ความจริงแล้วมันทำให้คนแตกกัน
ค่ะ
ถ้าว่าชุมชนเล็กๆนี่มันอยู่เพราะยังไงไงเพราะเพราะเพราะตอนในหมู่บ้านเนี่ยที่บอกว่าคุณเกิดเลือกตั้งมันเกิดมีสองฝ่ายทะเลาะกันทันทีนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่า ทีนี้พอเป็นสังคมใหญ่ๆเนี่ยมันถึงเลือกตั้งเพราะฉะนั้นมันแบบตะวันตกมันเป็นอย่างนั้นไง
ครับ
แต่ว่าทีนี้ของเราก็ เราก็ถูกบังคับมาให้ทำให้เลือกตั้งนะเพราะมันเป็นพิธีกรรมของประชาธิปไตยแบบเขาแบบตะวันตก
อ่าค่ะ แล้วเราก็เลือกรับเข้ามาแบบไม่เต็มที่ด้วยเพราะว่าของเขาไม่มีซื้อสิทธิ์ขายเสียงแต่ของเรามีซื้อสิทธิ์ขายเสียงแล้วเรายังคิดในเรื่องของว่าเราจะไปพึ่งคนรวยๆที่เขามาซื้อเสียงเราเพราะเขาได้เป็นแล้วเขาก็จะเอาเงินมาช่วยเราอีกทำไมทำไมเราไม่คิดพึ่งตัวเองล่ะคะท่าน
ก็นั่นแหละจ้ะก็คืออันนี้แหละที่ที่คิดว่าคือชุมชนเนี่ยนะผมจะบอกถ้าชุมชนเนี่ยพึ่งตัวเองได้นะฮะมีความคือเขาถ้าเผื่อเขาไม่ท้อว่าเขาเนี่ย ทำอย่างไรให้ชุมชนเนี่ยไม่ท้อถอยรู้ว่าสามารถที่จะ ช่วยตัวเองได้สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้
ครับ